อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันกับเกม Roblox ใน map อันนี้ map อะไรนะวิกจำชื่อไม่ได้
Hexaria เกมการ์ด
เออเป็นเกมการ์ดใช่ไหมทำการต่อสู้ด้วยการ์ด เป็น turn-based ด้วย ก็เป็นการผสมที่แปลกมาก มาเรามาลองหา monster แล้วตีเลยดีกว่า มันมี quest ด้วยปะที่ให้เราตี bandit
ใช่ใช่
เฮ้ยไอตัวเนี้ยมาเนี่ยไอตัวเนี้ยมา
เนี่ย bandit
มาคนเดียวเนี่ยแหละ จัดเลย อันนี้เราอยู่ในระบบปาร์ตี้นะบิ๊กก็จะเข้ามาช่วยทางนี้ได้เนี่ย
ใช่เข้าไปสู้ด้วย
อ่าเรากดย้ายเพื่อเดิน แล้วก็กดใช้การ์ดได้ แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ไกล เราก็เลยกดข้าม แล้วก็รอเป็น turn ในบิ๊กใช่ไหมเอ้ย เป็น turn ในโจรก่อน
นี่เธอ
turn ของศัตรูรอ
โจร
bandit ก่อน แล้วก็ turn เราละ อันนี้ก็จะเดินไปใกล้ๆ เฮ้ย โดนกล้วย กล้วยเหรอ มันวางไว้พี่ลืมมอง
บอกว่าวางกล้วยไว้ดิ
เออ มันวางกล้วยไว้ลืมมอง งั้นพี่ buff เป็นพลังป้องกันดีกว่า
มีวางกล้วยไว้
โอเค ต้องระวังกล้วยด้วย ลื่น ลื่นกล้วย
อ้าว เลื่อนกล้วย
มา
เฮ้ยยังมีการ์ดอีกเหรอ
ไอ้
อ๋อใช้ได้อีก
โอ้มันทำไรอ่ะ ติดพิษเหรอ อ่า พี่ใช้นี่ดีกว่า smash smash ไม่เวิกท่าที่แม่ยอเคยสอนไว้ smash
มีเอาสครชเนี่ย
เอ้ยใช้ท่า smash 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 ต่อยเข้าหน้า
เฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
พลังงานเดียไง หมัดเดียวจอด
โธ่ นู่นนู่นนู่นมีตัวนู้นอีก
มาเลยมา มาเลยพวก bandit
ทีเดียวสองตัวเลยได้ไหมเนี่ย
เอาสองเลยเหรอ ไหวเหรอ
หรือมันได้ทีละตัว
ตัวเดียวก่อนป่ะตัว เออ ตัวเดียวก่อนจะมา เข้าหลังเรียบร้อย เฮ้ย มันมาสองตัวเลย
อ๋อสองตัวเลย
เป็นแพ็คคู่ออกมา จบ turn ละ เอ้ย กดถามสิ
การ์ดการ์ดไม่ดีอ่ะการ์ดเออนั้นถัดไป
เราจะหาการเพิ่มได้ไง ซื้อเหรอ แล้วแล้วมี drop ไหม
มันเหมือนมัน drop บอกว่ามันมี drop ด้วยนะ
เฮ้ย คนเมื่อกี้เข้ามาทำอะไรวะ เดินผ่านไป รับพลังป้องกัน อ่า ศัตรูมันตีเราไกลหมดเลยอะ เราต้องเดินเข้าไป เดินเข้าไปใกล้ๆก่อนเราตีไปอ่าพี่เดินไปใกล้ เช็คการ์ด
ใช่เลย
มัน smash ทั้งคู่ก็อ่ะ smash นี่อ่ะ
มีตัว ตัวขวา
smash เข้าหน้า
สครช
เออถ้ามันโอ้ยสิบห้าพี่สิบเจ็ดอ่ะ
เดียว
อันนี้ทำอะไร ต่อยสิบเฮ้ยเราเรายังต่อยแรงกว่า อ่า มันไม่มี อ่ะ หลังมือมันอ๋อ มัน ไม่เขียนว่าหลังมือเหรอวะหรือไงวะน่ะ ต่อย ต่อยธรรมดาแหละพี่ว่า ไม่มีท่าอะไรพิเศษตอนนี้ สิบเจ็ดเรียบร้อย เอาว่ะพลังอาเนีย
นี่ไง common rock rock throw นี่คือได้ได้การ์ด
เฮ้ย อย่างเจ๋ง ได้การล่อทำทำยังไงได้เมื่อกี้
drop เลยมัน drop
เฮ้ย
รู้สึกจะ drop เลย
เฮ้ยพี่ไม่ดอกปัง ก็ต้องหา monster ตี
ทำไมวิ่งมันติด motion slow อย่างเงี้ย
เอ้ย แล้วไอ้นั่นอ่ะสไอ้ตรงนั้นมันมันให้เราทำ quest อะไรปะเนี่ย ไปคุยกับมันปะ พี่มาคุย
ไม่ใช่วิ่งเร็วจัง
กด shift
เอากดชิป มันแลกการ์ดตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ if you give me four for those I will give you a new card โอเค มันให้เราหาการ์ดหินสี่ชิ้นบิ๊ก การ์ดเคลี้ยงหินสี่อัน แล้วมันจะเอามาให้มันอ่ะ มันจะแลกเป็นการ์ดใหม่บิ๊ก เฮ้ย มาเรามาแจมตรงนี้เลยบิ๊ก
ไอ้การ์ด
พี่พี่ตีนี่อยู่นะ
ตรงนึงนะ การ์ดการ์ดการ์ดตัวเองอยู่ไหนอะเนี่ย
เฮ้ย พี่มาแจมอยู่ เฮ้ย จะจะจะรอดปะเนี่ย เฮ้ย ต้องฮิวก่อนแล้ว บิ๊กมาช่วยหน่อย
Inventory Genesis Card Pack
เฮ้ย นานจังวะ ทำไมรอนานจังอะ
อ๋อ โอ้ Genesis Card Pack เราได้เลย แล้วการ์ดไปอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ default อยู่นี่
เฮ้ยไม่มีการรักษา สวยแล้วไม่มีไม่มีการรักษา ฟังเปลือกกล้วยไว้กัน เฮ้ยอาเนียจะไม่รอดแล้วบิ๊ก ไม่มีการรักษามาช่วยหน่อย เออทำไมรอรอข้ามเถื่อนนานจังวะ อืมรอข้ามเถื่อนนานจัง เฮ้ย เกมค้างปะเนี่ย บิ๊กจะได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยินอยู่
เฮ้ยเกมมันค้างเหรอ มันรอนานจัง ไม่โดนต่อย พี่ไม่มีการรักษา
Backhand
เดี๋ยวใช้ ท่าข่วนโจมตีไปเลย
Backhand Smash
โจรลูกไปหนึ่งละ บัณฑิต
เนี่ยไปใช้ไอ้บุ๊กเฉยเลย
ว้า
ปาหินใส่ล้มเออเฮือ
เรียบร้อยอ่าตาย เกิดใหม่ <laughs> เกิดแบบไม่ใส่เสื้อด้วยตอนแรก เออไม่ได้เข้าไปแจมไม่ได้ เราต้องทำการหาโจรไปเรื่อยๆเหรอ เฮ้ยอันนี้คือหินเลยกดเพื่อรักษา เฮ้ยนี่ไงแท่นรักษา เอ้ยบิ๊กเวลสามแล้ว ต้องพาพี่ไปฟาร์ม bandit ตัวเดิมเลยบิ๊กตัวเดิมเลย นี่ bandit ตัวเดิม เอ้าบิ๊กไปไหน บิ๊กไปไหนเนี่ย
โอ้โอเคโอเค
เอาเอาเอา
เนี่ยอ๋อเป็นอันเป็นดิดแม่งเขาอยู่ดีก็เข้าไปเฉยเลย
เพิ่มพลังโจมตี ข้างหลังบิ๊กตัวหนึ่งเอามันมาละด้านหน้าด้านหลังเลย
ไอ้เรื่องปลาหินเลยกูเฉยเลย โอ้ยโดนลม
อ่ะพี่จะใช้ smash smash หน้า มาลาดทานนี้แหละ เรียบร้อยยี่สิบเอ็ด เหลือตัวเดียวละ คิดว่าไงบิ๊กมันมันเป็น turn based อะช้าไหม <laughs> รู้สึกช้าไหม
ก็ช้าเลย ก็ ก็ดูโอเค
เนี่ยรู้สึกช้าไหมถ้า ถ้ารู้สึกช้าเดี๋ยวเอาพี่ว่า เอางี้ดีกว่าครับ เพื่อนๆถ้าชอบก็ คอมเมนต์เอาไว้นะผมจะได้เล่นต่อแต่ถ้าไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวผมหาเกมอื่นมาเล่นดีกว่า โอเค ในแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ คลิปเราจะได้ มียอดวิวสูงๆผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับ โอเคงั้นก็ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนว่าสนุกหรือเปล่า ถ้าไม่สนุกยังไงก็เดี๋ยวผมจะหาเกม map อื่นมาเล่นนะ โอเควันนี้ก็ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ